แล้ววันนี้ครับผมจะพาทุกท่านนะครับมาชาร์จแบตรถยนต์ไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เจ้า MG EP นะครับและตอนนี้ผมเอารถขึ้นแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับและเดี๋ยวผมจะสอนการใช้งานของตัวการชาร์จ MG Home Charger นะครับว่าใช้งานง่ายแค่ไหนนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ นี้เราก็เสียบสายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นเราก็จะทำการล็อกรถนะฮะ ล็อกนะครับ จะมีเสียงตัวดูดเข้าไปนะครับ เวลาเราจะล็อกรถแล้วเนี่ยนะครับ เราจะไม่สามารถดึง ดึงออกมาได้เลยนะครับเห็นไหมนะครับ แต่เราปลดล็อกปุ๊บเนี่ยมันก็จะสามารถดึงออกมาได้นะครับ นะฮะ เราก็จะเสียบไว้นะครับ แล้วก็ล็อก เรียบร้อย ขั้นตอนการชาร์จนะครับ เราก็จะใช้ตัวการ์ดตัวนี้นะครับที่มาให้นะครับ พร้อมกับตัว MG Home Charger ตัวนี้นะครับ นี้นะครับ เครื่องยังปิดอยู่นะครับ เราก็จะทำการเปิดเบรกเกอร์ด้านบนตัวนี้ นะครับ เราก็จะดันขึ้นมานะครับ
Hello, welcome to use M G Charging Wall Box.
นะครับก็จะกล่าวทักทายฮัลโหลนะครับ จากนั้นนะครับ เมื่อสัญญาณกระพริบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เราก็จะใช้การ์ดตัวนี้นะครับ สัมผัส
Successful charging.
ขึ้นว่า charging ปุ๊บนะครับ เป็นที่เรียบร้อย ตอนนี้นะครับ เรามีแบตเตอรี่อยู่ประมาณ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ วิ่งได้ประมาณ หกสิบสาม กิโลนะครับ ซึ่งตอนชาร์จเนี่ย ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ เก้าโมงยี่สิบสี่ นะ สมมุติว่าเราชาร์จชาร์จไปอยู่เนี่ย จอดับลงใช่ไหม ทีนี้เนี่ยเรา เราก็จะเดินมาดูรถของเราว่า บางทีเราอยากจะรู้ว่าเฮ้ยแบตเตอรี่เราได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ MG EP เนี่ยนะครับ เราจะสามารถดูได้นะครับ จากด้านหลังนะครับ ซึ่งถ้าเป็น MG แซด เอ็กซ์ EV ตัวนั้นนะครับ เราสามารถกดที่ keyless ได้เลยนะครับ ซึ่งถ้ากด keyless ปุ๊บเนี่ย มันก็จะขึ้นสถานะของแบตเตอรี่นะครับ แต่ถ้าเป็นเจ้าตัว MG EP นะครับ เราจะสามารถเช็คสถานะของแบตเตอรี่ได้ขณะที่เราชาร์จอยู่นะครับ อย่างนะครับ จะเป็นที่เปิดนะฮะ เห็นไหม เราก็สัมผัสไปทีนึงนะฮะ มันก็จะแสดงผล ให้เราเห็นเลยว่า ตอนนี้ได้แบตเตอรี่กี่เปอร์เซ็นต์ครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ บ่ายโมงยี่สิบครับ ก็เต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็จริงๆไม่รู้ว่าเพิ่งเต็มหรือว่าเต็มไปแล้ว <laughs> นะครับ ก็จะใช้เวลาประมาณ สี่ ชั่วโมงนะครับ จากแบตเตอรี่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะสี่ชั่วโมงเต็มนะครับ นะครับ หลายๆคนก็คงมีคำถามเพิ่มเติมว่า และเจ้า MG EP นะครับ ถ้าชาร์จเนี่ยหนึ่งครั้งเนี่ยใน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยสามารถวิ่งได้เท่าไหร่ MG EP คันนี้นะครับ สามารถวิ่งได้ สามร้อยแปดสิบ กิโลเมตรนะครับ ต่อการชาร์จเพียงหนึ่งครั้งนะครับ และการชาร์จเพียงหนึ่งครั้งเนี่ยนะครับ หลายๆคนก็คงสงสัยเพิ่มอีกว่า เอ๊ะ ถ้าชาร์จครั้งนึงเนี่ยนะครับ จะใช้ค่าไฟประมาณกี่บาทนะครับ ถึงจะวิ่งได้ สามร้อยแปดสิบ กิโลเมตรนะครับ และวันนี้ผมมีวิธีคิดมาให้ด้วยนะครับ ง่ายๆครับ วิธีคิดก็คืออย่างแบตเตอรี่ของคันนี้นะครับ จะอยู่ที่ ห้าสิบจุดสาม กิโลวัตต์อาวร์นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเอาค่าแบตเตอรี่นะครับ คูณกับหน่วยค่าไฟบ้านนะครับ ผมตีกลมๆจะอยู่ที่ประมาณ สี่บาทห้าสิบ แล้วกันนะครับ เราผมจะคิดไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ก็คือ ห้าสิบจุดสาม กิโลวัตต์อาวร์นะครับ คูณด้วย สี่จุดห้า เป็นค่าไฟต่อหน่วยนะครับ เท่ากับอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบหก จุด ก็คือ จะอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบ กิโลเมตรนะครับ ต่อชาร์จไฟนะครับ ในราคา สองร้อยยี่สิบหก บาทนะครับ ตีกลมๆเอา สองร้อยยี่สิบหก นะครับ หารด้วย สามร้อยแปดสิบ กิโลเมตรนะครับ ตกปึ้งจะอยู่ที่ ห้าสิบ สตางค์นะครับ ต่อระยะทาง หนึ่ง กิโลเมตรนะครับ และนี่คือ MG EP นะครับ ครับผม แล้ววันนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะครับ ที่ผมมาสรุปในการชาร์จไฟนะครับผม อ่า แล้วถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ และครั้งหน้าผมจะทำคลิปอีก ก็อย่าลืมกดติดตามกันนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ